สวัสดีค่ะ นุชนาถ ระวีแสงสูรนะคะ หรือนุช ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Sealand Casting and Machining นะคะ ก็บริษัทก็ทำเกี่ยวกับเหล็กหล่อ พวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่เป็นชิ้นงานเหล็กหล่อแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ อย่างหนึ่งที่ได้ทำอยู่ก็คือเป็นนักลงทุนของตลาดหลักทรัพย์ หรือ Settrade อะค่ะ ไลฟ์สไตล์การแต่งตัวก็เป็นคนชอบแต่งตัวมาก ค่อนข้างจะมี accessory เยอะ เหตุผลที่ชอบแต่งตัวเนี่ย เพราะว่าต้องไปงานสังคมค่อนข้างบ่อย งานก็จะมีทั้งเป็นงานปาร์ตี้ แล้วก็เป็นงานทางการ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยจะต้องมีครบแล้วก็พร้อม เหตุผลที่เลือก karenza นะคะ เพราะว่าพอมาเห็นปุ๊บก็รู้สึกถูกใจปั๊บ เพราะว่ามันมองแล้วมีค่อนข้างทันสมัยนะคะ แล้วก็ออกแบบได้ถูกใจแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างได้เต็มพื้นที่ ที่สำคัญนะคะ ตัวชั้นเนี่ยที่มาเห็นแล้วจะถูกใจมาก คือเป็นโครงสร้างเหล็ก ตัวราวแขวนเป็นสแตนเลสที่ค่อนข้างแข็งแรงดูแล้วมั่นคงใช้งานได้นาน ตัวชั้นไม้เขาก็ใช้เป็น MDF นะคะ แล้วก็ปิดผิวด้วยเมลามีน เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่เกิดเชื้อราแน่นอน และบวกกับลิ้นชักกระจกของ karenza นะคะ เขาออกแบบได้ดูเนี่ย ดูเก๋นะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกภายในห้องเนี่ยมันมีมิติแล้วก็มีสไตล์อะค่ะ เมื่อได้เข้ามาในห้องแต่งตัวของ karenza ซีรีส์ Femo นี้นะคะทำให้รู้สึกว่าห้องดูโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ง่ายในการที่จะเลือกเสื้อผ้าทำให้เราเนี่ยเกิดไอเดียได้ว่าเราจะเอาเสื้อตัวนี้มา match กับหูกระต่ายตัวนี้ควรจะใส่กางเกงนี้หรือแว่นตา เพราะฉะนั้นถูกใจตรงนี้มากๆเวลาเนี่ยได้เข้ามาในห้องแต่งตัวของ karenza ทุกครั้งทำให้รู้สึกสนุกแล้วก็เพลิดเพลินในการแต่งตัวค่ะ เพราะอย่างนี้นะคะจึงทำให้นุชต้องเลือกผลิตภัณฑ์ของ karenza เท่านั้นค่ะ